ไม่มีแม้สิ่งเดียวที่เป็นความบังเอิญ พระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์อมตะพฤฒชันษาเทพแห่งทักษิณาลัย เมตตาประทานพระโอวาท หลานๆทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้ารู้แต่เพียงว่าหากไม่ได้อยู่ดีกินดี ไม่ได้ริมอาหารรสเลิศ ไม่ได้สวมอาภรณ์หรู อยู่อย่างเดียวดาย ไร้คนเห็นใจ เป็นชีวิตที่น่ารันทดอดสู นี่เท่ากับว่าพวกเจ้ารู้แค่เพียงผิวเผิน ท่ามกลางฟ้าดินที่กำลังผันแปร ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่พวกเจ้าไม่รู้ พวกเจ้าคิดว่าโรคพระศรีอานจะเป็นจริงได้สักเพียงใด มองดูคนที่รายล้อมอยู่รอบกายเจ้าสิ ที่ปฏิบัติดีต่อเจ้า มีมากน้อยแค่ไหน หรือล้วนแต่ทำเพื่อแสวงหาชื่อเสียงผลประโยชน์เข้าตน เอาชื่อเสียงผลประโยชน์อยู่เหนือคุณธรรม หากยอมให้เป็นเช่นนี้ นับเป็นเรื่องที่น่าสลดสังเวชอย่างที่สุด เพราะนั่นหมายถึงการเคี่ยวกรรมก่อเวรกับชีวิตมากมายเหลือคณานับ ในโลกนี้แต่ละคนต่างมีสิทธิ์ที่จะเลือกทำอาชีพใดก็ได้ตามใจของตน จะเป็นชาวนา พ่อค้า เกษตรกร จับปลาหรือล่าสัตว์ มีใครที่ไหนมาบังคับ ต่างเลือกเองทั้งสิ้น ทว่ากฎแห่งกรรมนั้นในโลกนี้ไม่มีแม้สิ่งเดียวที่เป็นความบังเอิญ อะไรที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฉะนั้นจงอย่าได้กล่าวโทษฟ้าโทษดิน อย่ามาเสียใจภายหลัง เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เจ้าได้ให้สัญญาไว้กับฟ้าเบื้องบน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายต่างเสด็จลงมายังโลก เพื่อคอยตอกย้ำตักเตือนอยู่เสมอ แต่จะมีสักกี่คนที่สำนึกรู้ตื่น เร่งแก้ไขอุปนิสัยตน มุ่งก้าวสู่หนทางแห่งความถูกต้องดีงาม อย่างแท้จริง จะต้องอาศัยมวลหมู่มหาชน ร่วมแรงร่วมใจกันแปรเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ถ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น อำนาจแรงกรรมที่สั่งสมจะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างที่ไม่อาจจะหยุดยั้งได้ ดังนั้นด้วยแรงปณิธานของมหาชน หากมีมากเพียงใดก็สามารถแปรเปลี่ยนโลกได้เพียงนั้น ในปี สองพันสิบสอง ภูเขาจะถล่ม คลื่นทะเลถาโถม น้ำป่าจะทะลัก หินยักษ์จะทลาย ทว่าหลังจากภัยพิบัติแล้ว จิตโลภของมนุษย์น่ากลัวยิ่งกว่าภัยพิบัติเสียอีก ดังนั้นมนุษย์ต้องพิจารณาตนเองเสียใหม่ว่าควรจะดำรงชีวิตอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนที่สุดคือ การสะสมพลังแห่งกุศลจิต ขอเพียงแต่ละคนยินดี เปล่งแสงแห่งความดี แม้เพียงคนละเล็กคนละน้อยสาดส่องให้กับโลก โลกนี้ก็จะปรากฏความแตกต่างออกมาให้เห็น มวลมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะปลอดภัยไม่ต้องประสบทุกข์เข็ญเคราะห์ภัยอีก เรื่องนี้มิใช่เป็นเรื่องที่ต้องให้ฟ้าเบื้องบนมาขอร้อง พวกเจ้าจงใคร่ครวญดูเอาเถอะว่าชีวิตในภายภาคหน้าจะเป็นเช่นไร จะกำหนดทิศทางของตนต่อไปอย่างไร เจ้าจะต้องรวบรวมพลังกุศลศรัทธาของผู้คนทั้งหลาย จะอาศัยเพียงคนคนเดียวย่อมไม่สามารถตั้งแรงกรรมของโลกได้ เพียงการร่วมแรงร่วมใจกันสร้างความดีจึงจะสามารถตั้งแรงกรรมของโลกได้ หากไม่เร่งสำนึกย้อนมองสำรวจใจตนยังจะใช้ชีวิตอย่างงงงงวยงวย ผ่านไปวันๆก็แล้วแต่อยู่ที่ตัวของมนุษย์เองเป็นผู้ตัดสินชะตาชีวิตของตนเอง หลานๆเอ๋ย รู้หรือไม่ว่าเวลานี้ ฟ้าเบื้องบนกำลังเร่งมือฉุดช่วยเวไนยกันอย่างโกลาหล ทั่วทุกที่ทุกเวลาไม่ว่างเว้น ในเวลานี้สิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนก็คือสร้างพลังแห่งกุศลจิต ขอเพียงพวกเจ้ามีใจปรารถนาให้โลกบังเกิดสันติสุข อาศัยรัศมีแห่งพลังกุศลศรัทธาที่แผ่ออกไปอย่างไพศาล โลกมนุษย์ก็จะแปรเปลี่ยนรูปโฉมใหม่ให้เห็นอย่างแน่นอน ใบฎีกาตั้งปณิธานของผู้เข้าร่วมชั้นประชุมธรรม เมื่อนำขึ้นกราบทูลถวายรายงานแล้ว มิใช่จบเพียงเท่านี้ แต่จะกลายกลับเป็นพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะสามารถช่วยผู้ที่กำลังประสบเคราะห์ภัย ไม่ให้ต้องทนหิวโหย ทนหนาวเหน็บ ทนเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เช่นนี้แล้วพวกเจ้าจะยินดีไหม พวกเจ้ายินดีแบ่งปันความรักความเมตตา เอื้ออาทรแก่เพื่อนร่วมโลกหรือไม่ พวกเจ้ายินดีมอบรอยยิ้มแก่คนรอบข้างหรือไม่ พวกเจ้ายินดีมอบความห่วงใยและความอบอุ่นแก่คนที่กำลังเป็นทุกข์หรือไม่ พวกเจ้ายินดีที่จะแก้ไขอุปนิสัยและอารมณ์ที่ไม่ดีหรือไม่ แค่เพียงหลานๆยินดีสละให้ด้วยความจริงใจ ยินดีสละเวลาสักเล็กน้อย ศึกษาพระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรียนรู้พระประวัติ อ่านนิทานธรรม ให้รู้ว่าท่ามกลางการทดสอบพุทธอริยะทั้งหลาย บำเพ็ญสำเร็จบรรลุมรรคผลได้อย่างไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมิใช่จะสถิตอยู่แต่ทางตะวันออกหรือตะวันตกเท่านั้น และใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเลือกให้การคุ้มครองเฉพาะคนเฉพาะที่ อย่าให้เชื้อชาติ ฐานะหรือวัฒนธรรมที่ต่างกันมาทำให้บังเกิดจิตที่แบ่งแยก ในโลกนี้ผู้คนแบ่งกันว่านี่สัจธรรมซีกโลกตะวันออก โน่นหลักธรรมซีกโลกตะวันตก แล้วยังแบ่งว่าพระทางตะวันออก เทพทางตะวันตก เจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าจิตญาณที่อยู่ข้างในมาจากที่เดียวกัน เพียงแค่รูปลักษณ์สังขารเท่านั้นที่แตกต่างกัน ทว่ายังหัวเราะร้องไห้ ดีใจ เสียใจ สุขทุกข์ดุจเดียวกัน แล้วไฉนพวกเจ้าจึงชอบแบ่งแยกจิตญาณให้แตกต่างกันออกไปเล่า ในโลกนี้มีฟ้า ย่อมมีดิน มีชายหญิง มีกลางวันและกลางคืน พวกเจ้าพึงรู้ไว้ว่าทุกอย่างในโลกมีกฎเกณฑ์ที่ต่างกันตามความเหมาะสม พวกเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่เที่ยงแท้ตลอดกาล ธรรมชาติที่กล่าวถึงมีฟ้าเป็นผู้ให้กำเนิด มีดินเป็นผู้เลี้ยงดู พวกเจ้าล้วนกำเนิดจากฟ้า ต่างกันแค่เพียงรูปกายภายนอก ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ลองคิดดูให้ดีสิว่า สิทธิที่พวกเจ้าได้รับ มีความต่างกันมากน้อยแค่ไหน แล้วจิตใจพวกเจ้ากระทำต่อสรรพสิ่งนั้น มีความเป็นธรรมหรือไม่ พวกเจ้าล้วนได้รับความเป็นธรรมจากฟ้า ข้อนี้เคยคิดกันบ้างไหม ทำไมบางคนเกิดมาบนกองเงินกองทอง แต่เรากลับยากจนอัตคัด ฟ้าเลือกที่รักมักที่ชัง ให้เขาสุขสบายหรือเราทุกข์ยากลำบากกันนั้นหรือ หากฟ้าลำเอียง ฟ้าจะดำรงหลักธรรมที่เที่ยงแท้ได้อย่างไร แต่สถานภาพสถานการณ์ธรรมชาติที่วิปริตนั้น ฤดูกาลอันผิดเพี้ยน อากาศปรวนแปร ใช่หรือไม่ว่าล้วนเป็นผลมาจากพลังอำนาจด้านลบอย่างมหาศาลที่สั่งสมบนโลกแล้วส่งผลกระทบไปถึงฟ้าและจักรวาล เมื่อใดฟ้าดินแปรปรวนผิดธรรมชาติ ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก ยากที่จะยับยั้ง ดังนั้นหากใจของเจ้าบังเกิดปณิธานอันเป็นกุศล ถึงแม้จะดูเหมือนเป็นพลังที่ไร้รูปลักษณ์ แต่จงอย่าได้ดูแคลนเป็นอันขาด ไม่ว่าจะรับธรรมหรือไม่รับธรรม ทุกคนล้วนต้องรับผิดชอบ มีคนจำนวนไม่น้อยที่คิดว่าตัวเองอยู่ดีกินดีก็พอ คนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่าง นี่คือความเห็นแก่ตัวของคน พลังอกุศลนี่แหละที่จะผลักดันวิบากกรรมให้ภัยพิบัติปะทุขึ้น ท่ามกลางฟ้าดินที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน มีคนอยู่ระหว่างกลาง คนจะไม่เอาฟ้าไม่เอาดินได้หรือไม่ แล้วไฉนพวกเจ้าจึงคิดถึงแต่ตัวเอง จะเอาตัวรอดเพียงคนเดียว ทุกคนล้วนมีภาระที่ยิ่งใหญ่ อย่าได้ดูแคลนเป็นอันขาด ทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจของเจ้าเท่านั้น หากต้องการให้มวลชนสำแดงพลังแห่งกุศลออกมา ก่อนอื่นต้องเริ่มจากตัวของเจ้าเอง โดยแสดงพลังแห่งกุศลธรรมออกมาให้คนรอบข้างได้สัมผัส เคยคิดไหมว่าปากของเราเมื่อกล่าวชื่นชมผู้อื่นแล้ว เขาจะรู้สึกอิ่มเอมเปรมใจ ถ้าปากชื่นชมแต่มือกลับฉุดกระชากให้เขาจมดิ่ง เช่นนี้ย่อมไม่ถูกต้อง เรียกว่าปากกับใจไม่ตรงกัน แสดงว่ามนุษยธรรมของคนผู้นั้นบกพร่อง คำว่าบำเพ็ญธรรมก็คือ นำใจของเราที่หวั่นไหวแปรเปลี่ยนง่าย ยากที่จะสงบ ข่มระงับไว้ให้ปากกับใจตรงกัน ให้จิตเป็นนาย มิใช่ตกเป็นทาสของกิเลส หยุดความอยากในวัตถุที่จะพาเราลุ่มหลง ดำดิ่งลงในกระแสโลกโลกี ภัยพิบัติที่เกิดจากกัมมันตภาพรังสีของโรงงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์ มูลเหตุไม่ใช่เป็นเพราะเจ้าต้องการให้ชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายกันหรอกหรือ สุดท้ายผลพวงที่ตามมาคือ หายนะ ความสะดวกสบายที่พวกเจ้าต้องการ มันต้องรวดเร็วทันใจ มันต้องประหยัด คุ้มค่าสูงสุด วิทยาการเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้น แท้จริงแล้ว ฟ้าเบื้องบนประทานให้ หากมิใช่เป็นเพราะฟ้าเบื้องบนประทานให้ พวกเจ้าอาศัยลำพังสมองของคนมีหรือจะคิดออก ฟ้าต้องการให้พวกเจ้าใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อน และผลักดันธรรมกิจงานกุศลให้แผ่ไพศาล ในเมื่อมนุษย์นำความรู้ที่ได้ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ของฟ้า ผลที่ปรากฏออกมาอย่างที่เป็นอยู่เวลานี้ก็ต้องยอมรับสภาพกันเอง ในโลกนี้ไม่มีใครต้องรับเคราะห์กรรมเพราะความบังเอิญ มาถึงวันนี้พวกเจ้าเริ่มเข้าใจในหลักสัจธรรมกันบ้างแล้ว เมื่อรู้ว่าบำเพ็ญอย่างไรก็จะต้องเร่งรีบก้าวไป อย่ารีรอจนเหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วค่อยคิดจะบำเพ็ญ ความเกียจคร้านจะทำให้เราหลงลืมและไม่อยากบำเพ็ญ นับแต่อดีตพวกเจ้าได้ใช้โลกใบนี้ ตราบจนวันนี้มนุษย์ก็ยังเป็นใหญ่และเป็นนายบนโลกใบนี้ บัดนี้โลกกำลังป่วย เขาเสื่อมโทรมมากแล้ว พวกเจ้าต้องร่วมกันรับผิดชอบ เทคโนโลยีที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ พวกเจ้าเป็นผู้สร้าง เช่นนี้แล้ว พวกเจ้าก็ต้องหาทางแก้ไขให้ได้ จงอย่าให้ภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ทำให้ใจของเจ้าต้องหวั่นไหว ความหวาดกลัวไม่เพียงไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น ซ้ำจะทำให้เจ้ายิ่งว้าวุ่นและสับสน จงทำใจให้สงบเย็น ปล่อยวางความยึดติด พิจารณาโลกของเราว่าบัดนี้เป็นอย่างไร เมื่อเข้าใจแล้ว ต่อไปจะหาวิธีแก้ไขอย่างไร ความสำเร็จนั้นยังคงต้องอาศัยพวกเจ้า บำเพ็ญธรรมไม่มีอะไรยาก ขอเพียงให้เจ้าใช้รอยยิ้มเป็นทาน ง่ายหรือไม่ ง่ายหรือยากอยู่ที่ใจของเจ้า ยินดีจะเปิดออกหรือไม่ หากพวกเจ้ายินดีเปิดใจรับ เชื่อแน่ว่าพวกเจ้าทั้งหลายก็ไม่ต่างจากจิตแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญ ไม่เพียงแต่รักษาเพื่อนมนุษย์เท่านั้น ทว่ายังสามารถรักษาได้ครอบจักรวาล หากฟ้าดินคนต่างช่วยกันประสาน หวังว่าหลานๆทุกคนจะมีความตั้งใจจริง อย่าทำให้สรรพชีวิตในจักรวาลอีกมากมาย ต้องผิดหวัง จิตใจที่ดีงามเพียบพร้อมด้วยคุณธรรม เป็นสิ่งที่เจ้าทั้งหลายเลือกแล้ว แม้มีคนประณามหยามเหยียด แต่อะไรจริงอะไรปลอมหวังว่าพวกเจ้าจะศึกษาให้ถ่องแท้ ในการประชุมธรรมสามวันนี้ ถึงแม้เจ้าไม่อาจจะเข้าใจได้หมดสิ้น แต่อย่างน้อยก็ทำให้เกิดความกระจ่างแจ้งขึ้นใช่หรือไม่ ฟังธรรมะแล้วใช่ว่าจะใช้เวลาเพียงสั้นๆปฏิบัติออกมาได้หมด ฉะนั้นควรเริ่มที่ทัศนคติความคิดของตนก่อน ดำรงไว้ซึ่งจิตที่ดีงาม วาจาสุภาพอ่อนโยน อีกทั้งอุทิศแรงกาย ช่วยเหลือกุศลกิจ งานธรรม เรียนรู้และฝึกฝนงานทุกหน้าที่ เช่นนี้ย่อมเป็นเสาหลักในอาณาจักรธรรมต่อไปในวันหน้า ดินแดนพระศรีอานนั้นอยู่ไม่ไกล เพียงแต่ดูว่าพวกเจ้ายินดีร่วมงานกับฟ้าเบื้องบนหรือไม่ หลานๆเอ๋ย อย่าได้หลงไหลมัวเมาอยู่กับความสุขอันไม่จีรังอีกเลย ใจคนหลงลืมง่าย ดังนั้นพูดมากมิสู้ทุ่มเทปฏิบัติ หวังว่าวันข้างหน้าจะได้เห็นฟ้าดินในรูปโฉมใหม่ อนาคตของเจ้าก็จะเป็นชะตาใหม่ ได้อยู่พร้อมหน้ากัน อีกครั้งในพุทธสถานนี้ ทุกคนล้วนมีบุญสัมพันธ์กัน ฉะนั้นควรเอาใจใส่ดูแลเพื่อนผู้บำเพ็ญด้วยกันให้ดี